นี่เป็นการเรียงไพ่แบบติเตเนียนดรีมนะคะ การเรียงไพ่แบบติเตเนียนดรีมเนี่ยจะใช้ดูเกี่ยวกับความฝันโดยตรง ก็เอ่อเมื่อเช้านะคะ ฝันว่าไปเดินห้างนะคะ ฝันว่าไปเดินเที่ยวห้าง แล้วก็เจอเด็กทารกผู้หญิงตัดผมแบบทรงญี่ปุ่นนะตัดผมม้าข้างหลัง ข้างหลังเนี่ยจะไว้ยาวแต่ด้านหน้าเนี่ยตัดม้าหน้าตาน่ารักมากเลยเป็นเด็กผู้หญิงอายุประมาณหนึ่งปีเดินได้ด้วยนะ ก็ในฝันเนี่ยก็เห็นเด็กเนี่ยเดินอยู่ในห้าง ทีนี้เราก็เลยอุ้ม อุ้มไปตามหาแม่เนี่ย ฝันว่าอุ้มเด็ก ทีเนี้ยก็เลยมาเปิดไพ่ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นฝันดีค่ะ เนี่ยใบแรกเนี่ย ใบแรกเนี่ยเป็นรูปผู้หญิงฝันนะคะ อิทธิพล อันนี้เป็นการเรียงไพ่แบบติเตเนียนดีมาค่ะ